ผู้ใดขี้งกก็กัน
เอา
ลูก
แม่
เถียงกันละ
ลูกก็ว่าแม่ขี้งกแม่ก็ว่าลูกขี้งก
ผู้ใดเอาดีๆอะ ลูก
แม่ค่ะ
<laughs>
แม่ติ๋มนั่นแหละ
แม่ติ๋มกับขี้งกเด้
เอา มันหาถุงขยะยากเด้ห่าลางเที่ยแบบ
ปิดกึบลงเลยแรงๆเลย
อันนี้เขาจะไปใส่ก่อนค่ะ
เออรุนแรงอีหลีว่ะ
เขาจะไปใส่ก่อนค่ะ
วันไหนตอนนี้เหรอ
ถึงแล้วค่ะ
พี่หลังหิวเขา ไปกินเขาวก่อนบ่คัน
ปิ้งหมูปิ้งหมู
ไปซื้อหมูปิ้งบ้านเขาบ่
ไป
แต่ว่าข้าวเหนียวไปเอาหลังฮ้าน
เข้าของไปก่อนมาค่ะ
เอาของไปไว้ก่อนบ่
ไปนำ
เอาของไปไว้ก่อนติล่ะ
มันหลาย
ป้าสันเอาของไปก่อนมาแม่เอามาอีกนึงปุ้ยถืออย่าถือหลายปานนั้น
อ่ะถือถุงแมวกินนี่
เอานี่มาเจ้า
มันหนัก
เออเจ้ากันนักละ
โอ้ป้าสั่ง มาทางนี้ลูก
ทางนี้ลูก
โอ้ป้าสั่ง
นี่ ไปค่ะ
โอ้สดก๋วยเตี๋ยวห่อนๆมื้อนี้อยาก ขึ้นไหนยางมาหาอาพี่พวกคุณเตะขวานไหม
บ่เตะจ้า
นี่ไหนยางตุ้ม
ปวดหัวอยากกินนั่น
เนาะอยากกินกาแฟไหมค่ะ
กาแฟเอ็มร้อย เจ้าพาแต่ข้อยปวด
เอามันอยากอีหลีแม่มันบ่ได้กินมันสิตายเลยที่จังมันเป็นจังไดมันตุ๊บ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 ในหัวแหม
บ่เห็นหงอีหลานแล้วมันน้ำมันจับ
อาจจะบ่เห็นอีหลีบ่
บ่เห็นอีหลี
เอาพุ่นมันมีสุดทางด้วยนะมันจับนั่นความ ความ ความความความ
ระวังมันสิจับเด้อ น้ำมักจับ
พี่เขาเราบอกค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
มืดมืดมืด ค่ะ จ้า
สวัสดีค่ะลูก อุ้ยคือสบายสบาย infinity แท้ ชิวๆค่ะ โอ้ยคือเป็นตาไปยากแท้
แล้ว
ค่ะ
โอ้ยมีแหงเข้าไปหาได้กิน
อุ้ยพอดีออกงานออกทางก็ได้
ถึงแล้วถึงแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้เขามีเรื่องสิเว้ากัน
ไปหาซื้อแนวกิน อุ้ยบัง ไปใช้บันนี้ไปใช้ ต้นหลิวต้นใจ ต้นไม้ต้นหม้อโอ้ย น้องปายสวัสดีค่ะกินข้าวหรือยังลูก
มีบอกค่ะ มีชาบูพะนะพ่อปุ้ย
อุ้ยไม่ยังเนี่ย
มีชาบูค่ะ เดี๋ยวบอกใครมาเอาเงินกัน
เดี๋ยว โอ้โหไม่มีเงินเอาเงินไปติมมานำ <laughs> คันว่าเลี้ยงนักกินจุงแขนกันเลย <laughs> พอกันลูก
ไปน้ำกันตอนนี้
ไป
มีไปไหม
ทำหน้าที่แอดมิน
ไปหาแล้วกิน
เป็นอะไร
ไอ้สิไปอัน
ไอ้สิไปคว้าลูก
ขอบคุณค่ะ
ไปครัวไหม
แม่สิถือไหม
ถ้าสิกินข้าวบ่
หนูจะไปซื้อของ
ไปยัง
เราจะไปกินซาบู
เขาจะไปกินชาบูกัน
ไปกินมื้ออื่นไป
สวัสดีค่ะ
ไม่แต่สิไปอย่างเดียวงั้นบ่พากันโพกจะคน
ไปแล้ว
เดี๋ยวประชุมแล้วค่ะ เอาฝาก
ไปฝากไปหาแล้วกินกัน
อย่าลืมกลับมาประชุมนะ
จ้า หาแนวกินกัน ยายบ้าสุดท้ายได้กินก๋วยเตี๋ยว
ไอ้หอมมีอย่างวะ หอม
เดี๋ยวหนูเอาหมอนมาคืนหนูดิ
หมอนหยัง
ก็ร้อนมาค่ะรถที่ใส่พ่อ
หมอนหัว
หลังโบสถ์
โอ้หลังโบสถ์ตรงนี้เหรอ
เออ
เดี๋ยวตอนเลิกคุณละเนาะ
ตอนเลิกก็ย่างไปกันละ
ถือไปเทื่อเดียว
ไปจอดไว้ตรงนั้น
จ้า
พี่รถอยู่ทางพี่ไหมคะก็สิ
ไม่เอามันเวลาออกของเรา
มันออกยากใช่ไหม
เดี๋ยวตอนเลิกคุณนุคนคลองไปพุ่น
ก็นี่ออกประตูนี่นี่นี่ นี่ เดินออกนี่ก็ได้นี่ในทางเข้าอยู่หลังโบสถ์เนี่ย
อ๋อ
มีไฟฟ้าใช้มันไม่มีไฟฟ้าใช้
เอาล่ะเออ
ไปหาแนวกินพ่อ
จะกินหลายมันจะอ้วน
<laughs> ระวังตกหลุม ระวังตกหลุม
เอาว่าหันเห็นอย่างดูก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวปะ
เดี๋ยวบุญท้อง
โอ้โหแม่
อีพวกมันไปเอาถ้วยโฟมเอาข้าวเอาหยังอยู่
เหม็นขี้ควายวะ โอ้จะไปกินข้าวญี่ปุ่นวะ
กินข้าวจะไปหาแม่
ผู้ใดนะผู้ใดนั่นย่างนี่
มันสิกินกินหยังนี่
กินก๋วยเตี๋ยวไหมนี่แชมป์นี่สดร้อนๆไหม
ไปไปไป
อากินไปลูกไป
หนูเป็นหัวโจกป่ะนี่
หัวโจกหัวโจกเออ
หนูเป็นหัวโจกอยู่แล้ว
หัวโจก
แม่ พ่อไอ้ต้นหลิวบอกว่ามีชาบูด้วยสิพ่อกับลูกฝากจูแขนกันแล้วลืมค่ะโอ้เขาบ่มีเงิน <laughs> ไม่ได้พกเงินจากคนละ
ร้านไหนร้านหน้าร้านหลัง มีสองร้าน
ร้านไหนร้านไหนอร่อยเอา คิดว่า
นั่นนี่แหละค่ะหนูว่า
ร้านใดร้านใดหิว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  หิวมีกาแฟขายป่ะเนาะ
ร้านนี้ก็ได้ลูก ร้านนี้แหละ เอาแล้วไปขายแล้วยังอีก
หนูไปเห็ดเลย
เอาเส้นแม่เอาเส้นยังเส้นเล็กบ่
มีข่าวให้แม่แน่ได้หน่อย
เอาก๋วยเตี๋ยวโอ้
เอาเส้นอะไร เออกับก๋วยเตี๋ยวมันละเอาก๋วยเตี๋ยว ขายคำอีกแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกัน
วุ้นเส้น
ว่า เอาเส้นเล็กเหรอ
แนมหากาก่อนแนมหากาน้ำม่อนก่อน
เออเส้นเล็ก
พี่เพื่อนเสร็จนะคะ
วุ้นเส้นของแม่ติ๋มเส้นเล็ก
แล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็เส้นเล็กค่ะเดี๋ยวกินยาง
แนมหากาน้ำม่อนเห็นไหมแม่
แม่นจ้าสวัสดีค่ะ
กาแฟร้อนวะหากาแฟร้อน
แม่ตีมั่ว แม่
แม่สูแล้วว่าท่านเฒ่าปานนี้
เอาผู้เว้าให้คักแท้ สิกินบ่ก๋วยเตี๋ยวสิกินดีๆแล้วสิกินด้วยน้ำตา
แม่หันลงมาเลย
อ่ะถือไปก่อนเนี่ย
ไหนตะหลิวบอกว่าชาบูอยู่ไหนวะ
สาวน้อยเพิ่นบ่เอาผู้เฒ่ามาลำจักเที่ยดอกอย่ามาหาเว้า
นี่แม่เพิ่นจำหนูได้ขอบคุณค่ะ
ป้านน้ำบักพร้าวเขาจะแซ่บจัง
อุ้ย พูดอะไรนะพี่
เอ้าเอมมี่ตัวนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดินออกมาจากหมองไหนมานะ
อะไรนะพรุ่งนี้จะไปไหน
กาแฟฮ้อนแล้วอยากกินกาแฟ
ไอเดีย ไป cover เพลง
ร้านไหนขาย
แต่ว่า ฝากพี่น้องช่องแพงของเราแม่นค่ะช่องน้องฮักแพงด้วยค่ะด้วยฝากไปติดตาม
บ่ฟัง
ด้วยฝาก
เอ้า
เพื่อนแหม
กาแฟเย็นก็ไม่ได้บ่
ฝากพี่ใหญ่ฝากไปติดตาม
ต้องเป็นกาแฟฮ้อนบ่
เอาไปติดตามผลงานที่เขาหาแล้วแม่น่าจะไปวันที่22วัน22กับ23ค่ะ อ้วนน่ะ จากล้านวิวนี่เอ้ย 10 ล้านจ้ะ 20ไปเลย บอ10วิว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เลยเด้อ ถ่ายให้หนูนะค่ะหนูบ่เป็นแอดมินเด้
เอาว่าเอาว่าเอาว่าแอดมินซื้อของอยู่อะ
หนูนี่ให้หน้าที่
เออ
แอดมินตัดต่อ
เออ
ลงคลิป
เออ
เฮ็ดเองทุกอย่างเลยแล้วแม่เฮ็ดบ่เป็นเนาะเฮ็ดจังได
แอดมินไหนแอดมินเฮ็ดหยัง
เฮ็ดตัวคนเก่งแหม ค่ะ
แอดมินเฮ็ดหยัง
กินค่ะ
กิน
กิน
มาแล้วสิบอกคำนี้
นั่นเด้นั่นกินกาแฟกระป๋องนั่น
ไปใส่ อันนั้นก็กินมานั่นค่ะ
กินแล้วก็หากาแฟคือกัน
แม่มันบ่มีฮ้อนบ่
ได้ยินโออิชิ
หนูทาไปกินอยู่ในงานก็ได้ดอกซั่น
เอาอะไรลูกไม่เอา
เพื่อนว่าไม่ช้าบุอยู่ใส่ค่ะ
นี่มื้ออื่นยังกินนี่ชาบู
ไปเฮาไปนั่ง
โบแมนพี่ต้นหลิวบอกแหม
ใส่ชาบู บ่แม่นมันตั๋วเฮาบ่ ไม่ใช่พี่ต้นหลิวโกหกบ่ ขี้ตั๋ว ตั๋วให้คนน้อยดีใจ
อุ้ยแม่
แต่ว่ามันซื้อใส่ถ้วยมาเด้
แม่ มีเสื้อผ้า
อุ้ย
กินก่อนลูก
เสียบ่ เดี๋ยวเวลาเสียบ่แม่ไม่เสียบ่ายนะ
ซื้อซอยมาค่ะ
อ่ะเอาเครื่องนี้ไปถือเครื่องนี้มันสิครบแล้วที่ไหน
โอเคไปถือ แม่ถือดีๆเพิ่นสิวินหัว
ค่ะ
ครับ
ดีค่ะ
พอกลับมาหอด
มาจ้าแม่หิวข้าวแม่
มีร้านเสื้อผ้าอุ้ยมีร้านเสื้อผ้าจริง
แม่พ่ออุ้ย แม่
นี่ละบ้านลูก
ของกันแน่
บ่
นี่ละคือบ้านลูก
อ๋อบ้านเกิดเลยบ่ลูก
ครับที่ว่าลูกไปมื้อนั้นนะ
แม่
เดี๋ยวบวงสรวงน่ะเนาะแม่
โอ้ยแม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้ว
เห็นอยู่แหละ
เนี่ย
แม่ไปน้ำ
ห้านอยู่มื้อนั้น
ไปไปน้ำกันไปน้ำกัน
แล้วก็บวงสรวง
ไปใช้
ไปซื้อเสื้อผ้าไปน้ำกันเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่ลูกก็ไปน่ะนะจำได้บ่ครับ
โอ้ย ไปแล้วร้านเสื้อผ้า
แต่ว่ามื้อนั้นมันหลุดไปแล้วนะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยว
ของฝากได้ลง
สิไปนำไทยเสียบอันเพิ่นแม่กับลูกสิไปซื้อเสื้อผ้า
แม่สบายดี
<laughs>
ครับ ครับ